ทีละเรื่องทีละภาพ สารคดีมิติใหม่จากบันทึกการเดินทาง สามทศวรรษในภูมิภาคอาเซียน ของธีรภาพโลหิตกุล สายน้ำและความทรงจำ สารคดีสัญจร รำลึกการรอนแรมไปสัมผัสผู้คน สองฟากฝั่งลำน้ำนิรันดร์ อ่านโดย กิติมาภรณ์ จิตราธร ลมทะเลและเสียงถอนใจ ร้างราชายหาดเก่าแก่แห่งนี้ไปเสียนาน กลับมาเยือนหัวหินครานี้ เสียงที่ข้าพเจ้าได้ยินตามแนวชายหาดที่ทอดยาว จากเพชรบุรีถึงประจวบคีรีขันธ์ ใช่มีเพียงเสียงลมทะเล พัดพาระลอกคลื่น มากระแทกแหลมหิน ชื่อเรียกขานแต่กาลก่อนของชุมชนหัวหินเท่านั้น แต่เสียงที่ดังก้องอยู่ในห้วงคำนึง ยังมีเสียงปี่พาทย์แตรสังข์ ดังประโคมอย่างรื่นรมย์ มีเสียงโห่ร้องยินดีในชัยชนะ เสียงร่ำไห้แห่งความอาดูร และเสียงถอนหายใจอันเงียบงัน จากความหวนหาอาลัยในอดีตอันเรืองโรจน์ที่ยากจะหวนคืน สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เสียงชัยโยโห่ร้องดังกึกก้องชุมชนตลาดแหลมหิน พร้อมๆกับเสียงเดียวกันที่ดังขึ้นทั่วเมืองไทยในเวลานั้น เมื่อสถานีวิทยุประกาศผลการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท ที่เวทีมวยลุมพินีจังหวัดพระนคร ชี้ชัดว่าผู้ท้าชิงชาวไทยนามโผนกิ่งเพชร หรือชื่อจริงมานะสีดอกบวบ เด็กหนุ่มลูกทะเลที่เคยวิ่งเล่นอยู่ในตลาดแหลมหิน สามารถกระชากเข็มขัดแชมเปี้ยนจากปาสคาลเปเรส แชมป์โลกชาวอาร์เจนตินามาครองได้เป็นผลสำเร็จ ด้วยการชนะคะแนนจากการแลกหมัดกันอย่างดุเดือดตลอด สิบห้ายก ถ้าเป็นสมัยนี้คงเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ เพราะมีแชมป์มวยโลกชาวไทยนับไม่ถ้วนคน แต่ณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ประวัติศาสตร์วงการกีฬาบันทึกไว้ว่า เด็กหนุ่มชาวหัวหินอายุ ยี่สิบสี่ คนนี้คือแชมเปี้ยนโลกคนแรกของประเทศไทย จากการขึ้นชกหน้าพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อันทำให้หนังสือพิมพ์พากันรายงานว่า ชัยชนะของโผน ซึ่งมีหมัดแย็บที่คมและรวดเร็วปานงูฉกครั้งนั้น ทำให้คนดูตบมือตีตีนแทบเวทีจะถล่มทลาย ข้าพเจ้าเกิดทันการชกมวยนัดประวัติศาสตร์ครั้งนั้น แต่ก็เตาะแตะเกินกว่าจะจำความได้ แต่กระนั้นความยิ่งใหญ่ของโผนก็ทำให้ชื่อเสียงของเขาดังกระฉ่อนตลอดช่วงเวลาที่ครองแชมป์อยู่นานถึงห้าปี เพลงเชียร์โผนที่ถูกคนไทยอารมณ์ดีแปลงให้ตลกขบขันว่า โผนกิ่งเพชร เปเลสกิ่งไผ่ โผนมือไวจับไข่เปเลส จึงร้องติดปากกันมานานจนถึงวัยที่ข้าพเจ้าจำความได้ และยังตรึงอยู่ในรอยจำมาจนถึงวันนี้ แม้ว่าต่อมาโผนจะชนะน็อกเปเลสในการชกแก้มือที่สหรัฐอเมริกาในปีเดียวกันนั้น ทว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด โผนก็เสียเข็มขัดแชมป์ให้นักมวยชาวอิตาลีที่กรุงโรม อันเป็นการปิดฉากแชมป์มวยโลกคนแรกของเมืองไทยด้วยวัยเพียง ยี่สิบแปด ปี หลังจากนั้นข่าวคราวของเขาก็เงียบหายไป คนไทยที่เคยตบมือตีตีนกับชัยชนะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ก็รู้เลาๆเพียงว่า โผนมีกิจการส่วนตัวเล็กๆ และดื่มจัด จนกระทั่งมาเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง ก็เมื่อเขาเสียชีวิตในวัยไม่ครบ หกสิบ มีเรื่องเล่าเชิงเปรียบเทียบบั้นปลายชีวิตของโผนว่า ถ้าเป็นชาวตะวันตก หากพบเห็นอดีตนักมวยแชมเปี้ยนโลกของพวกเขา นั่งอยู่ในร้านอาหารที่ไหนสักแห่ง พวกเขาก็จะเข้าไปพูดคุย แสดงความชื่นชมและยกย่อง ไม่ว่าแชมเปี้ยนโลกคนนั้นจะเข็มขัดกระเด็นเพราะแพ้น็อก และจะมีชีวิตจริงที่น่าสงสารเพียงใดก็ตาม แต่สำหรับคนไทยที่พบเห็นโผนกิ่งเพชรในวัยใกล้ฝั่ง นอกจากจะเฉยเมยไม่ยินดียินร้ายแล้ว บางคนถึงกับหลุดปากถามว่า เนี่ยเหรอ โผนกิ่งเพชร แชมป์โลกคนแรก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ย้อนทวนกาลเวลากลับไป พร้อมๆกับการเดินย้อนแนวชายหาดหัวหิน ขึ้นไปทางทิศเหนือ ไปจนถึงตำบลห้วยทรายเหนือ เขตอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เสียงปี่พาทย์แตรสังข์ดังประโคมขึ้น เหนือพระที่นั่งสโมสรเสวกามาศ เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่า ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก เสด็จพระราชดำเนิน แปรพระราชฐาน ณ พระราชนิเวศน์มฤคทายวัน และได้เวลาที่การแสดงละครร้อง เรื่องพระร่วงกำลังจะเปิดฉากขึ้น นอกจากจะทรงพระราชนิพนธ์บทละครร้องเรื่องนี้ด้วยพระองค์เองแล้ว ยังทรงร่วมแสดงกับเหล่าข้าราชบริพาร โดยรับบทเป็นนายมั่นปืนยาวอีกด้วย พระราชนิเวศน์มฤคทายวัน เป็นหมู่พระที่นั่งเรือนไม้สักทองทั้งหลัง บนเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ อาคารสองชั้นใต้ถุนโปร่ง ประกอบด้วยเสาคอนกรีตถึง หนึ่งพันแปดสิบ ต้น หลังคาทรงปั้นหยา ตัวอาคารเชื่อมต่อกันตลอดทั้งสามหมู่พระที่นั่ง คือ หมู่พระที่นั่งสมุทรพิมาน พระราชฐานชั้นใน อันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจี พระวรราชชายา หมู่พระที่นั่งพิสารสาคร หมู่พระที่นั่งองค์กลางที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งสโมสรเสวกามาศ เป็นสถานที่ประชุมและเป็นโรงละครสำหรับแสดงละครที่ล้นเกล้ารัชกาลที่หก ทรงปรีชาชาญทั้งการพระราชนิพนธ์และทรงร่วมแสดงด้วย ประวัติศาสตร์จดจารไว้ว่า การแสดงละครร้องที่พระที่นั่งสโมสรเสวกามาศมิใช่เพียงเพื่อสำราญพระราชหฤทัยเป็นการส่วนพระองค์ ทว่ายังทรงมุ่งหวังให้พระวรราชชายาอันทรงเป็นที่รัก ได้ทรงพระเกษมสำราญเป็นที่สุดด้วย เพราะทรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะมีพระราชโอรสสืบพระราชสันตติวงศ์ ชายทะเลชะอำบริเวณห้วยทรายเหนือทั้งสะอาดร่มรื่นด้วยบุปผาชาตินานาพันธุ์สมพระนามมฤคทายวันที่พระองค์ทรงตั้งขึ้นอันมีความหมายถึงป่ากวางสมัยพุทธกาล น้ำจืดก็อุดมสมบูรณ์และยังไม่ไกลจากสถานีรถไฟเท่าใดนัก ที่สำคัญคือทรงร่างแบบพระราชนิเวศน์แห่งนี้ด้วยฝีพระหัตถ์ เสาคอนกรีตทั้ง หนึ่งพันแปดสิบ ต้นก็หล่อน้ำไว้ที่โคนเสาเพื่อป้องกันมดแมลง โดยเฉพาะแมลงวันหัวเขียวมิให้มารบกวนได้ เหมือนดั่งพระตำหนักที่ค่ายหลวงหาดเจ้าสำราญ ทว่าที่สุดลมทะเลก็มิได้พัดพาเอาแต่เสียงปี่พาทย์แตรสังข์อันสำราญพระราชหฤทัย ดังออกไปให้พสกนิกรได้รับรู้เท่านั้น ในเวลาต่อมายังมีเสียงสะอื้นไห้แห่งความอาดูรของเหล่าข้าราชบริพารเมื่อรู้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีพระวรราชชายามิอาจมีพระประสูติการได้ แม้ว่าพระราชสวามีจะทรงอภิบาลฟูมฟักอยู่อย่างใกล้ชิดณพระที่นั่งสมุทรพิมานก็ตามที มิใยต้องถามไถ่ถึงพระราชหฤทัยแห่งในหลวงรัชกาลที่หก ด้วยต่างรู้กันอยู่เต็มอกว่าแรงใฝ่ฝันของพระองค์ที่จะมีพระราชปิโยรสนั้นมีอยู่มากมายเพียงใด นับแต่ทรงพลาดหวังจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงวัลภาเทวีและพระนางเธอลักษมีลาวัณ กระทั่งเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีทรงตั้งพระครรภ์ครั้งแรก แล้วทรงแท้งตั้งแต่พระเจ้าลูกยาเธอยังเป็นพระหน่อ ก็ทำให้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงมีความหวังว่าเมื่อทรงแท้งก็แสดงว่าอาจจะยังตั้งครรภ์ได้อีก จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตามเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับณพระราชนิเวศน์มฤคทายวันในครั้งนี้ แต่ความหวังของพระองค์ก็ต้องพังทลายไปในที่สุด จากนั้นในปีรุ่งขึ้น พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาประทับแรมที่พระราชนิเวศน์แห่งรักและหวังนี้อีกครั้ง พร้อมด้วยพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี ต่อมาคือพระราชชนนีในสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาพระองค์เดียวในรัชกาลที่หก คราวนี้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการแสดงละครร้องจากพระราชนิพนธ์เรื่องวิวาห์พระสมุทร โดยทรงร่วมแสดงเป็นท้าวมิดัสแห่งแว่นแคว้นอัลฟาเบต้า เสมือนหนึ่งเป็นการแสดงอำลาพระราชนิเวศน์มฤคทายวัน ด้วยหลังจากเสด็จกลับพระนครในปีนั้นแล้ว ต่อมาไม่นานก็สวรรคตโดยมิได้มีพระราชโอรสเป็นรัชทายาทเลยตลอดรัชกาล หลังจากนั้นพระราชนิเวศน์แห่งความรักและความหวังริมฝั่งทะเลชะอำก็ถูกทิ้งร้าง ปล่อยให้ลมทะเลพัดไอเค็มมากัดกร่อนไปทีละน้อย พร้อมๆกับกาลเวลาที่ค่อยๆกลืนกินเอาความหวังของพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงปรีชาชาญทางศิลปะวรรณคดีและการละครพระองค์หนึ่ง ให้ค่อยๆสูญสลาย กลายเป็นเพียงความทรงจำที่พร้อมจะปลิวหายไปกับสายลม เฉกเช่นเดียวกับศาลาลงสงฆ์ฝ่ายหญิงที่เคยเป็นทางพระดำเนินทอดลงสู่ทะเลของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจี ซึ่งถูกลมพายุพัดหายไปทั้งหลังจนแทบไม่เหลือร่องรอยเดิม อย่างที่นักโบราณคดีมาพบเห็นภาพอันน่าเศร้าสลดใจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อันเป็นปีที่กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนพระราชนิเวศน์มฤคทายวันเป็นโบราณสถานแห่งชาติ ก่อนที่จะลงมือฟื้นฟูบูรณะอย่างจริงจังในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร้างราชายหาดเก่าแก่แห่งนี้ไปเสียนาน กลับมาเยือนหัวหินครานี้ เสียงที่ข้าพเจ้าได้ยินตามแนวชายหาดที่ทอดยาวจากเพชรบุรีถึงประจวบคีรีขันธ์ ใช่มีเพียงเสียงลมทะเลพัดพาระลอกคลื่นมากระแทกแหลมหิน ชื่อเรียกขานแต่กาลก่อนของชุมชนหัวหินเท่านั้น บัดนี้พระราชนิเวศน์มฤคทายวันได้รับการบูรณะเสร็จเรียบร้อย และเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้แล้ว ที่แหลมหินมีอนุสรณ์สถาน โผน กิ่งเพชร เด่นตระหง่านให้ชนรุ่นหลังได้รำลึกถึงลูกทะเลผู้สร้างชื่อเสียงระดับโลกให้กับประเทศชาติ บนชายหาด อาคารคอนโดมิเนียม และโรงแรมรีสอร์ท ผุดสะพรั่งขึ้น บีบล้อมบ้านตากอากาศเรือนไม้หลังคาปั้นหยา ยุคท่านชายพจน์กับปริศนา บ่งชี้ว่า หัวหินและชะอำ กลับมาบูมอีกครั้ง ในฐานะชายทะเลใกล้กรุง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตลอดแนวชายหาดเก่าแก่แห่งนี้ อยู่ในภาวะที่เรียกว่าร้อนแรงสุดขีด เสียงที่ดังก้องอยู่ในห้วงคำนึง จึงมีทั้งเสียงปี่พาทย์แตรสังข์ ดังประโคมรมรื่น มีเสียงโห่ร้องยินดีในชัยชนะ เสียงร่ำไห้แห่งความอาดูร และเสียงถอนหายใจอันเงียบงัน จากความอาลัยในอดีตอันเรืองโรจน์ที่ยากจะหวนคืน พระราชนิเวศน์แห่งรักและหวัง รุ่งเรืองแล้วร้างรา เสื่อมทรุด แต่การฟื้นฟูบูรณะด้วยใจตั้งมั่นจะอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกของชาติ เรียกอดีตกลับคืนมาดำรงความเป็นอมตะไว้ได้ นักมวยแชมเปี้ยนโลกคนแรกของไทย ยิ่งใหญ่ในชัยชนะแล้วร่วงโรยไป พร้อมกับสัจธรรมแห่งสังขาร แต่วันหนึ่ง เมื่อยังมีคนรำลึกนึกถึง จึงมีอนุสาวรีย์ของเขาโดดเด่นขึ้นเป็นอมตะในใจคน กาลเวลายังทำหน้าที่ของตนเองอย่างซื่อสัตย์เสมอ สวรรค์ปากประ วิเศษศิลป์ถิ่นชุ่มน้ำ รุ่งสางวันนั้นก่อนตะวันสาดแสงอรุโณทัย ข้าพเจ้าเปิดม่านหลังห้องพัก หรือด้านที่หันหน้าเข้าหาทะเลสาบ สิ่งที่ได้สัมผัสด้วยตา คือชาวบ้านเริ่มทำมาหากินกันแล้ว นี่ไม่ใช่การแสดงโชว์นักท่องเที่ยว แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีลักษณะ ดั่ง performance art หรือศิลปะที่เกิดขึ้นฉับพลัน หรือจะบอกว่าเป็นศิลปะเพื่อชีวิตสุดคลาสสิกก็ไม่ผิดนัก เพราะเสาแต่ละต้น ยอแต่ละปาก เรือแต่ละลำ สำรวมกันเป็นงานศิลป์ของผู้มิได้ผ่านการศึกษาศิลปะจากสำนักใดเลย แต่รังสรรค์ศิลปะไร้มายาได้นุ่มตาเนียนใจ ข้าพเจ้าใช้เวลาช่วงเช้าหมดไปกับการนั่งชมวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำปากประ เขตทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ด้วยความรื่นรม งานศิลปะที่มีชีวิตกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้า เวทแลนด์แคมป์ที่มาพักนี่เอง ยอขนาดใหญ่ถูกปล่อยจมลงในน้ำ และถูกยกขึ้น ครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ขณะที่ฉากหลังคือพื้นน้ำและท้องฟ้าเปลี่ยนสีไปตามจังหวะของแสง นึกแล้วอดขำไม่ได้ เย็นวานนี้เมื่อถึงที่พักแล้ว เปิดประตูไปทักทายปากประเป็นครั้งแรกในชีวิต มีควายฝูงหนึ่งว่ายน้ำแบบแถวตอนเรียงหนึ่งผ่านหน้าข้าพเจ้าไป ราวกับการแสดงหน้าม่านต้อนรับผู้มาเยือน แต่แท้จริงแล้วเป็นวิถีปกติของที่นี่ อย่างนี้นี่เองที่ทำให้คนโจทย์ขานว่านี่คือควายน้ำ ฟังแล้วคิดว่าเป็นกระบือพันธุ์พิเศษอีกสายพันธุ์หนึ่ง ทั้งที่ก็คือควายที่ใช้ไถนาแบบที่ไอ้ขวัญมันขี่หลังแล้วเป่าขลุ่ยจีบอีเรียมนั่นเอง เพียงแต่ปากประจัดเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ ดังนั้นหากมิใช่ฤดูทำนา วันๆควายที่นี่ก็สำราญบานใจกับการแช่อยู่ในน้ำ ตามประสาสัตว์ใหญ่เช่นเดียวกับช้าง พอตกเย็นก็เรียงแถวกันว่ายน้ำตามหัวหน้าฝูงกลับเข้าคอกไป มิน่าล่ะ หนุ่ม สุภเศษ โอพิธากร เจ้าของเวทแลนด์แคมป์หรือบ้านชายเล ถึงบอกว่าเขาหลงรักบ้านของเขาเอง ชุมชนชุ่มน้ำอันอุดมสมบูรณ์ ที่ซึ่งชาวบ้านกับนกและสัตว์ป่าอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข เป็นเสน่ห์ชวนหลงไหล อาชีพจับปลาลูกเบ้ ปลาตัวเล็กๆที่ได้จากการยกยอ สร้างรายได้ให้ชาวบ้านไม่น้อยเลย อย่างต่ำวันละห้าร้อยบาท สูงสุดถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนอาชีพรับจ้างขับเรือก็ทำรายได้ดีไม่แพ้กัน หนุ่มชี้ให้ดูเรือลำหนึ่งที่เด็กชายกำลังพานักท่องเที่ยวแล่นไปชมพรุย่าราโพ บ้านของนกน้ำและสัตว์ป่านานาชนิดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ตรงรอยต่อพัทลุงสงขลานครศรีธรรมราช แล้วใครจะนึกว่าเจ้าไข่นุ้ยที่กำลังขับเรือลำนั้นจะมีเงินเก็บในธนาคารเป็นตัวเลขหกหลัก จากการจับปลาและรับจ้างขับเรือ ว่ากันว่าถ้าขยันแล้วอยู่ที่นี่ไม่มีอดแถมมีโอกาสรวย เพราะปากประคือส่วนหนึ่งของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย กินพื้นที่ สามพันแปดสิบห้า ไร่ จัดเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอันดับหนึ่งของไทยที่องค์กรภาคีพื้นที่ชุ่มน้ำโลกให้การยกย่อง ถามว่าพื้นที่ชุ่มน้ำหรือแรมซาไซต์คืออะไร คำตอบคือพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง หรือพื้นที่พรุ ทั้งที่เป็นแหล่งน้ำนิ่งและน้ำไหล ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม รวมไปถึงพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ เพราะเป็นแหล่งเก็บกักน้ำ ป้องกันน้ำเค็มมิให้รุกเข้ามาในแผ่นดิน และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา เป็นโรงเรียนอนุบาลชั้นเยี่ยมของสัตว์น้ำนานาชนิด เป็นแหล่งปลูกข้าวได้ปีละหลายครั้ง เคยคุยกับชาวปากประที่มีโอกาสได้ร่ำเรียนสูงแล้วไปทำงาน ไปมีครอบครัวอยู่ภูเก็ต เล่าให้ฟังว่า กลับบ้านเกิดคราใด คือวันเวลาแห่งความสุข ตั้งแต่เด็กแล้วที่สำรับกับข้าวของครอบครัว จะมีกับข้าวอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะแกงปลา จะไม่ตักวางไว้แบ่งกันกินในสำรับ เพราะมีมาก จนต้องตักใส่ถ้วยแยกให้กินกันคนละตัวเลยทีเดียว ตราบจนวันนี้ก็ยังเป็นเช่นนั้น เพราะปากประยังบริบูรณ์ กระทั่งกล่าวได้ว่ามีความมั่งคั่งทางทรัพยากรอาหารสูงมาก พื้นที่ชุ่มน้ำหรือแรมซาไซต์ในภูมิภาคอุษาคเนย์อาเซียนที่โลกรู้จักกันมานาน ก็คือพื้นที่ชุ่มน้ำรอบตนเลสาบ หรือทะเลสาบเขมร ซึ่งใหญ่กว่าทะเลสาบสงขลาถึงสามเท่า ปากประทะเลน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งของทะเลสาบสงขลา พลานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพื้นที่ชุ่มน้ำในเขมรนั้น ถึงกับทำให้มีคำกล่าวว่า ไม่มีตนเลสาบก็ไม่มีอังกอร์วัด หมายความว่าทะเลสาบเขมรคือผู้สร้างปราสาทนครวัดตัวจริง เพราะถึงแม้จะมีกษัตริย์ผู้ปรีชาชาญเพียงใด มีศรัทธาต่อเทพเจ้าบนสวงสวรรค์แค่ไหน มีสถาปนิกและวิศวกรฉลาดล้ำ มีแรงงานคนและช้างใช้ขนหินมหึมามหาศาลเพียงไหน หากไม่มีข้าวไม่มีปลาเพียงพอให้ทุกคนอิ่มท้องและมีแรงไปทำงานได้ก็ไร้ค่า ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ตนเลสาบให้ทั้งข้าวให้ทั้งปลาให้ทั้งน้ำ แต่ถึงแม้ปากประจะไม่มีปราสาทหินใหญ่โตมโหระทึก ทว่าความอุดมของธรรมชาติป่าพรุในพื้นที่ชุ่มน้ำก็เป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัส เช่นเดียวกับข้าพเจ้าที่ตั้งใจไว้ว่าจะต้องไปปากประให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่เมื่อได้ไปสัมผัสแล้วก็คิดว่าต้องมีครั้งที่สองที่สามตามมาอย่างแน่นอน เหตุผลหนึ่งคือติดใจขนมจีนน้ำยาและไข่ปลาทอด อาหารเช้าอันโอชะที่เวทแลนด์แคมป์ คิดถึงปลาลูกเบ้ทอดขมิ้น เมนูเด็ดที่ร้านบางชาม ที่สำคัญคืออยากทำความรู้จักพื้นที่ชุ่มน้ำอันน่ามหัศจรรย์ให้มากกว่านี้ อย่างไรก็ตาม สรรพสิ่งล้วนมีสองด้าน ปากประใช่จะมีแต่ด้านที่งดงามและอุดมสมบูรณ์ หากยังมีด้านที่เลวร้ายจากการที่มีนายทุนอ้างเอกสารสิทธิ์นสสามถือครองที่ดินในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย นับพันไร่ มีการจุดไฟเผาป่าเพื่อพัฒนาที่ดิน ปลูกปาล์มน้ำมัน ส่งผลให้ฝูงนกอพยพ และนกประจำถิ่นจำนวนมาก ไม่มีที่สร้างรังวางไข่ โดยเฉพาะที่คลองลาโพ ซึ่งเป็นป่าผืนสุดท้ายที่ฝูงนกได้อาศัยอยู่ หากยังไม่มีหน่วยงานใดคลี่คลายปัญหาเอกสารสิทธิ์นสสามได้ ก็น่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อย จนข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่า มาดแม้นว่าคิดอะไรไม่ออก หรือมิปรารถนาจะทำอะไรให้เหนื่อยแรง ขอผู้ใหญ่ในวันนี้ แค่อยู่เฉยๆ อย่าไปทำลาย หรือไปหากินอย่างละโมบเกินเหตุ เพียงเท่านี้ ลูกหลานวันหน้าก็จะรำลึกบุญคุณของท่าน เพราะปากประคือพื้นที่ชุ่มน้ำอันสุดแสนจะอุดมสมบูรณ์ระดับโลก เป็นสวรรค์ที่ธรรมชาติประทานไว้ให้อย่างวิเศษสุดจริงๆ ขอขอบคุณ หนุ่ม สุภเศรษฐ์ที่เปิดโลกมหัศจรรย์ของพื้นที่ชุ่มน้ำให้ข้าพเจ้าเรียนรู้ อีกทั้งยังทำธุรกิจร้านอาหารและรีสอร์ทบนความพอดีด้วยสำนึกรักบ้านเกิดอย่างน่าชื่นชมยิ่งนัก ทีละเรื่องทีละภาพ สารคดีมิติใหม่จากบันทึกการเดินทาง สามทศวรรษในภูมิภาคอาเซียน ของธีรภาพโลหิตกุล สร้างสรรค์ดนตรีโดย นิพนธ์เรียบเรียง และบุญชัย ชุนหรักโชติ